วัสดีครับ Hero Game Shop ครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้มีปัญหาจากลูกค้ามานะครับ ลูกค้าบอกว่าซื้อ Gulikit Dock ไปนะครับ แล้วก็จะเอาไปใช้กับ Nintendo Switch OLED ที่ใส่เคสสาย Haifva เนี่ย แล้วเสียบ dock ภาพไม่ขึ้น ผมจะมาลองให้รู้กันไปเลยว่า ภาพขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยมีเรื่องจะสารภาพด้วยว่า ผมเพิ่งรู้ไม่นานนี้เองนะว่าเจ้า Gulikit Mini Dock ตัวเนี้ย สามารถใช้ได้กับทั้ง Nintendo Switch OLED และรุ่นปกติ รุ่นกล่องแดงก็ใช้ได้นะครับ คือเอาเป็นว่า Gulikit Mini Dock Mini Dock ตัวนี้สามารถใช้ได้กับ Nintendo Switch ทุกรุ่นเลย OLED กล่องแดงรุ่นปกตินะครับ จะใส่เคส หรือไม่ใส่เคสก็ใช้ได้แต่กรณีใส่เคสต้องเป็นเคสที่บางมากๆนะ โดยเฉพาะของทางร้านเราเนี่ยผมลองมาแล้ว ในอย่างนี้ก็จะมาลองให้ลูกค้าว่าเคสเราบางและสามารถใช้ได้จริงนะครับ โอเคมาลองกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยพอแกะ Mini Dock ขึ้นมานะครับ ให้เราดันสวิตช์ตรงนี้นะครับ ดันไปทางเครื่องหมายบวกนะ ให้สุดเลย อย่าลืมนะ บางคนที่ภาพไม่ขึ้นอย่าเพิ่งตกใจ ให้ดันตรงนี้ให้สุดก่อน ให้สุดเลยนะกรึ๊บละโอเค พอสุดแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ ให้เสียบกับสาย เอ ซี Adapter ของแท้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าของแท้เนี่ยจะปล่อยไฟตรงกระแสที่ สิบห้า แอมป์ทำให้ใช้กับ dock ได้ อย่าใช้ของโทรศัพท์ที่เป็น Type C ทั่วไป เพราะว่ากระแสไฟมันจะไม่ตรง บางทีภาพมันไม่ขึ้น ของบางที dock ไม่ได้เสียนะ แต่ลูกค้าในใจร้อน ไปใช้ Type C ที่แอมป์ไม่ตรงบ้าง หรือใช้ของปลอมบ้างเนี่ย ภาพมันไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค เปิดฝารอเลยครับ แล้วก็มาใส่เคสสาย Gulikit กัน ก็อย่างที่ผมบอกเคยสอนไปในคลิปแล้ว เคสสาย Gulikit เนี่ยจะมี trick นิดนึงก็คือพอเราใส่ไปแล้วเนี่ย เราต้องใส่ให้เขาลงเขี้ยวล็อกด้านหน้าที่อยู่ฝั่งลำโพงด้วย ให้ดังกริปก่อนนะโอเค ตรงละ อันนี้ตรงแล้วไม่เพเยอะละ เสียบเข้าไปเลย กดให้แน่นนิดนึงครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ภาพขึ้นแล้วเห็นไหม ภาพขึ้นแล้ว มาลองกันอีกรอบครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า ทุกครั้งก่อนเสียบ dock ผมจะชอบปิดหน้าจอ กดให้แน่นนิดนึง พอแบตโชว์ปุ๊บ นั่นแหละครับ เปิดติดแน่นอน ติดแล้ว เห็นไหม กดเวลากดเปิดอ่ะ กดเปิดที่ power ที่ตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องไปกด dock mode ด้านหลัง ผม test ให้แล้วนะครับ เคสสาย Haifva ใส่กับ Nintendo Switch OLED เสียบกับ Mini Dock Gulikit ภาพขึ้นใช้ได้ครับ แต่เราจะต้องใส่เคสให้แน่นก่อน แล้วก็เสียบให้พอดีองศาของเขา ภาพขึ้นแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม